ต่อไปนะคะเราก็ มา เกลี่ยแสงเงานะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงาให้ เข้มขึ้นนะคะ ช่วง โหนกแก้ม ช่วงแก้มนะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงา นะคะ แล้วก็ช่วงหางตานะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ น้ำหนักเทาอยู่ช่วงไหนนะคะ ให้เราใส่น้ำหนักเทาด้วยค่ะ แล้วก็ ช่วงไหนที่เป็น เทานะคะ เราก็ไปเกลี่ยนะคะ ครูบูจะใช้ 4B อย่างที่บอกนะคะ ก็จะเน้นเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ช่วงคิ้วนะคะ คือให้มี ความคมชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใส่คิ้วเข้าไปนะคะ ใส่ วิธีการวาดนะคะ แล้วก็ใส่โครงคิ้วเข้าไปนะคะ ช่วงไหนเข้มนะคะ ให้เราระบายเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้เราระบายเป็นช่วงที่ผมด้านในนะคะ ก็จะเป็นแสงเงาเข้มนะคะ ก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็ให้เราระบายนะคะ ตามภาพที่เราเห็นนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยด้วย cotton bud หรือว่า paper stump นะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็เกลี่ยนะคะ ลบรอยดินสอหน่อยค่ะ ช่วงขนตานะคะ เราก็จะมาวาด ขนตาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เราดูทิศทางของขนตานะคะ ว่าไปทางไหนบ้างนะคะ และเส้นขนตานะคะ ฝึกวาดเส้นขนตานะคะ วิธีวาดนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเงาสีเทานะคะ ให้เราเกลี่ยไปด้วย paper stump เลยนะคะ ช่วงหน้าผากนะคะ เป็นเงา นะคะ ช่วงสีเทานะคะ เว้นช่วงขาวไว้หน่อยนะคะ คือไม่ยากเลยนะคะ คือการวาดรูปให้เราจับ แสงเงาขาวเทาดำให้ได้นะคะ แล้วเราก็จะใส่แสงเงาได้ชัดเจนลงในภาพนะคะ ตรงนี้จะเป็นเงาเข้มหน่อยนะคะ เราจะต้องเพิ่มนะคะ ช่วงใต้คิ้วนี้ค่ะ ก็ขนคิ้วเรียงเป็นระเบียบนะคะ เราก็ต้องใส่ตรงนี้เราต้องเน้นหน่อยนะคะ เป็น ช่วงรอยพับ ชั้นตานะคะ เป็น ช่วงชั้นตานะคะ เราก็จะเน้นเข้มนะคะ คราวนี้นะคะ ให้เราเกลี่ยเลยค่ะ เกลี่ยให้เส้นที่เราฝนไว้ ให้หายเรียบเนียนไปหมดเลยนะคะ เกลี่ยเรื่อยมานะคะ ช่วงไหนที่เราดูเป็นน้ำหนักเทาเราเกลี่ยด้วย paper stump ได้เลยนะคะ หรือเกลี่ยด้วยนิ้วก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่า มันเป็น รอยด่างนะคะ ก็เกลี่ยนิ้ว วิธีวาดผมนะคะ ครูปูก็จะใช้ ตวัดเส้นนะคะ จับดินสอลักษณะนี้นะคะ ตวัดเส้นขึ้นไปตามเส้นผมเลยนะคะ เวลาเราวาดนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะ เส้นผมนะคะ ให้ดูทิศทางผมนะคะ ช่วงไหนเว้นขาวก็ให้เรา ช่วงนี้จะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ผมเราลบด้วยยางลบไว้นะคะ ช่วงไหน เป็นสีเข้มขึ้นมา ให้เราก็ฝนนะคะ ผมนะคะ ทิศทางผม ช่วงนี้มีเส้นผม บางเบานะคะ ช่วงนี้มีเส้นผมบางเบา ให้เราลงน้ำหนักมือแบบเบาๆหน่อยนะคะ เวลาเราวาดนะคะ ช่วงไหนที่เบา ก็ให้ใช้น้ำหนักมือเบาๆนะคะ ให้เราตวัดเส้นเลยนะคะ ครูปูยัง อันนี้คือวาดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ว่าจะใช้ ยังไงนะคะ ให้ง่ายนะคะ คือดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะ เวลาวาด แต่ว่าการที่จะดูเหมือนง่าย เราก็จะต้องฝึกเส้นมาอย่างชำนาญก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้วาด จับดินสอได้ถนัดมือหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็สามารถบังคับข้อมือของเราให้สามารถกดน้ำหนักได้หนักเบานะคะ นี่ครูปูก็ จะวาดให้ดูก่อนนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอยากจะ วาดรูปเหมือนง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าให้เราสังเกตนะคะ สังเกตน้ำหนักขาวเทาดำจำกันง่ายๆที่ครูปูได้บอกเล่า 90 บอกกล่าวกันไปแล้วนะคะ ก็ให้ลองวาดดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ช่วงปากนะคะ ก็จะมีเส้นนะคะ เส้นปาก ก็ไปใส่เส้นปากนะคะ เนี่ย เราดูว่ามีเส้นตรงไหนให้สังเกตเยอะๆนะคะ แล้วเราก็จะเก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเรา วาดรูปแล้วเราช่างสังเกตโดยว่าระยะห่างจากตรงนี้ ถึงตรงนี้เท่าไหร่นะคะ เราไม่ตีสเกลนะคะ เพราะเราครูปูบอกแล้วว่าไม่ได้ตีสเกลนะคะ เรา freehand นะคะ ใช้มือและตาของเรานะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ มองแล้วก็ให้รู้สึกว่ามันเหมือนที่สุด ครูปูบอกได้เลยนะคะว่าภาพเหมือนเนี่ย เส้นเส้นเดียวก็สามารถทำให้เหมือนได้นะคะ และเส้นเส้นเดียวก็สามารถทำให้เพี้ยนได้ ดังนั้นเราก็ต้องช่างสังเกตเยอะๆนะคะ ว่าเราจะ วาดให้เหมือนมากที่สุดได้อย่างไรนะคะ การที่เราจะวาดรูปให้เหมือนนะคะ วาดปาก คือต้องกะระยะอะค่ะ นึกออกไหมคะว่า เราต้องกะระยะความห่างของ ภาพอะค่ะ ของแต่ละส่วนนะคะ สัดส่วนนะคะ เราต้องกะระยะ นะคะ ครูบูจะจับดินสออย่างนี้นะคะ แล้วก็ตวัดไปนะคะ เพราะว่าเส้นผมจะเป็นลักษณะนี้ ครูบูก็จะใช้ ดินสอตวัดไปแบบนี้เลยนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเรา จะวาดได้ไหมนะคะ ลองฝึกวาดกันดู เดี๋ยวครูบูจะแนะนำวิธีการวาดแต่ละขั้นตอนนะคะ แต่อันนี้คือจะวาดให้ดูเป็นตัวอย่างที่ สำเร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้นะคะ จะได้มีแรงบันดาลใจที่ว่าอยากเรียนวาดรูปนะคะ อยากวาดรูปได้นะคะ ก็ ใครที่สนใจก็เข้ามาชมกันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเรานะคะ ก็รู้กันอยู่ว่ามีโรคระบาดนะคะ ก็จะต้องทำงานอยู่กับบ้านนะคะ ครูปูก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไม่เครียดอะไรมากมาย ให้ลุกขึ้นมา ทำอะไรก็ได้ที่ผ่อนคลาย จิตใจให้เบิกบานนะคะ เราก็มาวาดรูปกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ ครูปูก็ คือถ้าเราใช้ paper stump เราจะง่ายต่อการวาดรูปก็อย่างที่บอกนะคะว่า พอค้นพบ paper stump แล้วแบบโอ้โหมันใช้เกลี่ยง่ายแล้วก็จับถนัดมือเหมือนดินสออะค่ะ ถ้าเราใช้คัตเติ้ลบัดเกลี่ยก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ลองใช้พู่กันเกลี่ยก็ได้นะคะพู่กัน แบบนี้ก็ได้นะคะพู่กันนะคะ ใช้เกลี่ยก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ใน อีกแบบมันก็ดีเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เกลี่ย ใช้เกลี่ยแบบ แสงเงานะคะ ได้เหมือนกันนะคะ พู่กันจีนนะคะ